สวัสดีครับ นี่คือช็อตเด็ดกีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ วันนี้คุณผู้ชมแน่นอนฮะ ทุกวันจันทร์สรุปผลบอลมันๆวันนี้ English Premier League ครับ คู่แรกฮะลิเวอร์พูลเจองานหนักเพราะว่าต้องบุกไปเจอจ่าฝูงณปัจจุบันสเปอร์ลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไรหลังจากที่เพิ่งแพ้แมนซิตี้ไปหนึ่งต่อสามหากยังอยากจะมีลุ้น วันนี้เจอกับจ่าฝูงมันแค่ไหนเราจัดไปสเปอร์ชุดขาวครับ ถ้าชนะนะฮะ จะกลับมาเป็นจ่าฝูงเปิดถิ่นเจอลิเวอร์พูลที่ส่งกองหน้าตัวใหม่มาริโอบาโลเทลเล่โคงลูกนี้ โอ้โห ห้านาทีถัดมาสเตอร์ริดจ์ลาก แล้วแทงเฮนเดอร์สันใส่ผ่านราฮิมสเตอร์ลิงหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับลิเวอร์พูลขึ้นนำครับ เปิดครึ่งหลังมาแค่ สอง นาทีครับลิเวอร์พูลมาจากทางด้านซ้ายแตะเข้าไปแล้วโจแอลเลนโดน ดึงลูกนี้เป็นลูกที่จุดโทษ พี เค สตีเวนเจอราร์ดตูมสองประตูต่อศูนย์ครับ เข้านาที ห้าสิบเก้า ครับอาเบร์โตโมเรโนแบ็กซ้ายตัวใหม่ครับ กระชากจากครึ่งสนาม เอายังไงลากต่อไปแล้วซัด สาม ประตูต่อศูนย์ฮะ จบเกมครับลิเวอร์พูลบุกมาชนะสเปอร์ สามศูนย์ ขึ้นไปอยู่อันดับที่ ห้า นะครับ ส่วนสเปอร์หล่นลงมาอยู่อันดับที่ หก ณ King Power Stadium ครับ จิ้งจอกสยามเปิดบ้านเจออาร์เซนอลครับ อาร์เซนอลในชุดสีเหลืองครับ ส่วนเลสเตอร์ในชุดน้ำเงิน ผ่านไป สิบเก้า นาทีครับยัง ศูนย์ศูนย์ อาร์เซนอลชิป และเป็นทางด้านซาโนโก้แตะติดขาเข้าทางปืนอเล็กซิสซานเชสซุปตาชิลีครับที่เพิ่งย้ายมาจากบาร์เซโลนาครับทำให้ทีมขึ้นนำนะ แต่ สอง นาทีถัดมาเจฟชลับทีมชาติกาหน้าครอสให้กับทางด้านเลโอนาร์โดอูจัวกองหน้าอาร์เจนตินาครับที่เพิ่งย้ายมาในฐานะนักเตะที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของเลสเตอร์ฮะ สี่ร้อยสามสิบสอง ล้านอูจัวจัดไปจบเกมครับเลสเตอร์ซิตี้สุดมหัศจรรย์นะยันอาร์เซนอล หนึ่งหนึ่ง อาร์เซนอลหล่นจากที่ ห้า ลงมาอยู่ที่ เจ็ด นะครับ ส่วนทางด้านของเลสเตอร์นั้น สาม นัดเสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ที่สำคัญฮะ เล่นในถิ่น King Power Stadium ยังไม่เคยแพ้ใครตอนนี้ก็หนีโซนตกชั้นมาอยู่ที่ สิบห้า นะครับ จากเกมมันๆมาดูลูกยิงโดนๆสามลูกไหนได้ใจเราที่สุดเราจัดไปใน สาม ที่สุด Number three หงขาวสวอนซีจัดไปโดยเวนโรดเลชโดดวอลเล่งามมาก อันดับสองเดียโกคอสตาหลุดเข้าไป ซับซับซัดเชลซีบุกชนะเอเวอร์ตัน หกสาม ขึ้นนำเป็นจ่าฝูง และอันดับที่หนึ่งแมนซิตี้แชมป์เก่านะครับเจอทีเด็ดสโต๊กเสื้อแดงรับและสวนบิรามดิอุฟกองหน้าเซเนกัลชนไม่ล้ม วิ่งต่อไปจากครึ่งสนามแทงแล้วตามโอ้แม่เจ้าสโต๊กบุกชนะแมนซิตี้ หนึ่งศูนย์ หากยังไม่จุใจเดี๋ยวอีก สี่สิบห้า นาทีเจอกันใน Top News